ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่ สามสิบแปด ล่าดันเจียน ถึงเวลาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวล่าสุดในทวีปแวร์ไซน์แล้วครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Royal Road และวันนี้เรามีแขกรับเชิญในสตูดิโอ ทุกท่านรู้จักเขาดี นั่นคือ จูวานครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โฮเยมิน รอยยิ้มของคุณวันนี้ช่างงดงามยิ่งกว่าเคย โฮโฮมาถึงกอหวานเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาชมเชยหรอกครับ เห็นว่าวันนี้มีข่าวสำคัญใช่ไหมครับ ครับถูกต้องครับ ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกครับ นอกจากเรื่องรสนิยมของคุณ เพราะผมสัมผัสได้ว่าเมื่อเช้านี้คุณทานหมูย่างรสเลือดมา โอ้คุณว่าอะไรนะครับ ตอนเช้าหมูย่างอร่อยที่สุดแล้ว แต่ฉันมีกลิ่นตัวจริงหรอกคะ จูวานและชิน ฮเยมิน แม้ว่าบางครั้งพวกเขาจะทะเลาะกันและพูดจาไร้สาระ แต่พวกเขาก็เป็นคู่หูนักข่าวหนุ่มสาวจากช่องข่าวเกมเคมซีมีกีฮยอน คอยกินอาหารขณะดูรายการข่าว พวกเขามักจะพูดตรงไปตรงมา แต่ก็ยังดีกว่าซีสมีจี ใช่แล้ว ปัญหาชั่วนิรันดร์ของการบริหารเวลา การทำกำไรอย่างจริงจัง ทำให้ยากที่จะตามข่าวสารในเกมให้ทันซีสมีจีเชิญนักแสดงที่สวยและมีชื่อเสียงที่สุดมาออกอากาศ แต่พวกเขาขาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือ นวัตกรรม ในแต่ละตอน นักแสดงมุ่งเน้นไปที่ภาพลักษณ์ของตนเองและอวดอ้างตัวละครของพวกเขา ซึ่งสร้างความรำคาญให้กับผู้ชมอย่างมาก บางครั้งรายการก็ออกนอกเรื่องไปไกลจนไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร เมื่อเทียบกับพวกเขา ข่าวสารของเคมซีมีจีนั้นสะดวกต่อการรับชมมากกว่าการรวบรวมข้อมูลที่เป็นระบบอย่างดี ทำให้พวกเขาสามารถรับรู้และสรุปเหตุการณ์สำคัญในรายการข่าวได้อย่างรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจขนาดอันมหึมาของทวีปแวร์ไซน์ดึงดูดผู้เล่นจำนวนมหาศาล ซึ่งไม่มากก็น้อยต่างก็ต้องการติดตามข่าวสารในเกม ต่อไปนี้ท่านจะได้ฟังข่าวที่น่าตื่นเต้นมากครับ พักเรื่องอื่นสักครู่ ตอนนี้ ในที่สุดที่อาณาจักรฮาเวล ผู้เล่นบักเอได้เลเวล สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วครับ ซึ่งถูกเรียกว่ากำแพงที่ทะลุไม่ได้ ว้าว สุดยอด โปรดจำไว้ว่าบักเอเป็นหนึ่งในผู้นำที่อยู่ในอันดับผู้เล่นระดับสูงที่สุด และแน่นอนว่าท่านรู้จักฉายาของเขาอัศวินดำภายในหอคอย ทหารในที่สุดก็เลเวล สามร้อยเจ็ดสิบ ระดับสูงสุดในเกม ทีนี้มาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นักรบแห่งหอคอย สถานที่รวมตัวของนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในรอยัลโรดเพื่อแข่งขันกัน อัศวินในชุดเกราะสีดำถือดาบสีดำกำลังต่อสู้กับคนเถื่อนที่ดุร้ายคนเถื่อนกรีดร้องด้วยความโกรธเกรี้ยว และโจมตีอย่างรุนแรงด้วยดาบสองมือของเขาอย่างไรก็ตาม ด้วยเทคนิคการใช้เท้า อัศวินดำหลบหลีกและปัดป้องการโจมตีของศัตรูได้อย่างง่ายดาย ความเร็วของผู้เล่นระดับสูงนั้นเกินคำบรรยาย ใบดาบบุกวาบด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ และเมื่อคำนึงถึงอุปกรณ์ของพวกเขาแล้ว คุณคงคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ระหว่างมังกรแดงและมังกรดำ กระนั้นก็ตาม ผู้ชนะก็เห็นได้ชัดเจนในทันที อัศวินดำกำลังเล่นกับคู่ต่อสู้ของเขา ในที่สุด ผู้เล่นชุดดำก็ชนะการต่อสู้ เมื่อสักครู่คุณเพิ่งบอกไปว่าผู้เล่นบักชนะการต่อสู้และกลายเป็นผู้เล่นที่มีระดับสูงสุดในเกม ด้วยชัยชนะเหนือเหล่านักรบที่เฝ้าหอคอย เขาจึงเลเวล สามร้อยเจ็ดสิบ ผมอยากจะเสริมด้วยว่าเทคนิคที่บักใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้ไม่เคยมีใครเห็นหรือใช้มาก่อน โอ้โหโหน่าทึ่งมาก จูวานโบกมือไปมาและร้องอุทานแต่ว่าบักเอคงถูกกดดันอย่างหนัก ถึงกับต้องเปิดเผยทักษะและเทคนิคที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนั้น ช่างเป็นยานพาหนะที่น่าทึ่ง ถูกต้องแล้วครับบักเอมาจากกินเดอร์เฮอร์เมสแต่อย่างที่คุณอาจจำได้จากข่าวสารก่อนหน้านี้ของเรา เฮอร์เมสได้เข้ายึดครองอิลูฮินา อดีตผู้ปกครองอาณาจักรฮาเวน และประกาศว่าพวกเขาได้เลือกเส้นทางของการปกครองแบบเผด็จการทหาร นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะบอกว่าฮาเวนประกาศสงครามกับทุกอาณาจักรรวมกันเลยหรือครับ ครับเห็นได้ชัดว่าการรับสมัครกองกำลังเพิ่มเติมได้เพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขา ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังมีบักเออีกด้วย ถูกต้องเลยครับ แม้ว่าผู้นำกินเดจะเป็นผู้เล่นคนอื่นแต่บักเอก็เป็นหน้าตาของเฮอร์เมส ดังนั้น จากการแสดงให้เห็นถึงระดับที่เพิ่มขึ้นจากการเอาชนะนักรบของหอคอยบักเอ จึงประกาศให้โลกเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของกินเดอร์ของเขา ต่อมาข่าวก็เปลี่ยนไปพูดถึงเรื่องอื่น พวกเขากล่าวถึงว่าที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลกินเดอร์บางกินเดอร์ได้เริ่มทำสงครามกับนักเวทที่ทรงพลังในถ้ำที่เพิ่งค้นพบใหม่ในทวีปแวร์ซาย บางสิ่งบางอย่างกำลังกลายเป็นเรื่องธรรมดา ใครบางคนสูญเสียไอเทมของพวกเขาเนื่องจากการเกิดพายุทอร์นาโดและแผ่นดินไหว ดังนั้นหากคุณกำลังจะไปยังพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยคุณต้องระมัดระวัง และพยายามรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อหลีกเลี่ยงกระแสน้ำวน เลเวลสามร้อยเจ็ดสิบ ตัวเลขเหล่านั้นไม่ยอมออกจากความคิดของอีฮยอน ในทวีปแห่งเวทมนต์ เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งตอนนั้น อีฮยอนก็ยังไม่ตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของฉายานั้น เขาเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นค่อยกำจัดมอนสเตอร์และแทบจะไม่เคยพูดคุยกับผู้เล่นคนอื่น เมื่อเขาสะสมไอเทมจำนวนมากเป็นพิเศษ เขาจะแวะไปที่เมืองและขายพวกมัน ดังนั้นฉายาดีที่สุดจึงฟังดูว่างเปล่าสำหรับเขามันเป็นเพียงตอนที่เขาตัดสินใจขายตัวละครของเขาเท่านั้น ที่เขาตระหนักถึงความหมายของฉายานั้น บักเอ ถ้าคุณขายบัญชีของคุณ คุณจะได้เงินมากมายขนาดไหนกันนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากจำนวนผู้เล่นในทวีปแห่งเวทมนต์นั้นเทียบไม่ได้กับ Royal Road ผู้คนกว่าร้อยล้านคนเล่น Royal Road พนักงานออฟฟิศ ฟรีแลนซ์ และคนอื่นอีกมากมายใช้เกมนี้เป็นสถานที่พักผ่อน มันได้รับความนิยมมาก ขณะที่เขากำลังพัฒนาทักษะการตกปลาวีเห็นผู้คนมากมายเช่นนี้ พวกเขามาที่แม่น้ำเบลซาเพื่อพักผ่อน หลีกหนีจากครอบครัวหรือที่ทำงาน ปิกนิกหรืออาบแดดภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุ แม้ว่าจะมีเลเวลเพียงห้าสิบแต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกหงุดหงิด ผู้เล่นไม่ได้ล่ามอนสเตอร์เพื่อหาของ พวกเขากลับซื้อทุกอย่างพร้อมกันในร้านค้าด้วยเงินจริง บ่อยครั้ง พวกเขาทำเช่นนั้นเพียงเพื่ออวดเพื่อน เหมือนกับว่าพวกเขามาพักผ่อนที่รีสอร์ท โดยทั่วไปแล้ว นั่นก็ไม่ไกลจากความจริง ด้วย Royal Road คุณไม่จำเป็นต้องลาพักร้อนเป็นสัปดาห์ หรือพลาดวันหยุดสุดสัปดาห์ ตราบใดที่คุณมีแคปซูลอยู่ที่บ้าน อีฮยอนไม่ได้ตำหนิผู้เล่นเหล่านี้ ในทางตรงกันข้าม เขาถือว่าพวกเขาเป็นลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่ง ตราบใดที่มีคนเหล่านี้อยู่ในเกมใครก็สามารถทำเงินได้มากขึ้นเล็กน้อย ความคิดของอีฮยอนกลับมาที่บักเอทุกคนตั้งแต่พนักงานออฟฟิศระดับล่าง ไปจนถึงประธานบริษัท ต่างก็เล่น Royal Road ดังนั้นราคาของตัวละครระดับสูงสุดจึงต้องสูงจนน่าตกใจ อย่างไรก็ตาม ในกรณีของบักเอหากเขาไม่ได้โง่เขลา คงเป็นไปได้ยากที่เขาจะขายบัญชีของเขา Royal Road เพิ่งเริ่มต้นการเดินทางที่ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก และตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ ความนิยมของมันจะคงอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อยสิบปีดังนั้นการขายตัวละครที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อย ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณเสียเปรียบในเกมเท่านั้น แต่ยังเป็นความโง่เขลาอย่างยิ่งอีกด้วย ครับขอบคุณครับคุณฮอนจูวอนคุณมีข่าวอื่นอีกไหมครับ คุณพูดถึงทวีปแวร์ซายค่อนข้างมากเลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าจะพูดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในทวีปหลัก แม้แต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คงไม่พอ ผมจะไม่แปลกใจเลยถ้ามีเรื่องน่าทึ่งเกิดขึ้นในขณะนี้ จริงหรอคะ งั้นอย่าเก็บไว้เลย รีบเล่าอะไรใหม่ให้พวกเราฟังหน่อยสิคะ โฮเยมิน คุณชอบทักษะงานฝีมือไหมครับ งงอมชอบค่ะ แล้วถ้าจะลงรายละเอียดล่ะครับ เออ ฉันชอบคนที่มีความมุ่งมั่นที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ด้วยมือของตัวเองค่ะ ดีมากครับ งั้นคุณจะต้องชอบข่าวนี้แน่นอนครับ เมื่อไม่นานมานี้ มีผู้เล่นคนหนึ่งพัฒนาทักษะการตัดเย็บ การทำอาหาร และการตีเหล็กไปถึงระดับกลางแล้วครับ ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ อีฮยอนโค้งศีรษะด้วยความประหลาดใจ ตัดเย็บ ตีเหล็ก และทำอาหารมีคนพัฒนาพวกมันทั้งหมดไปถึงระดับกลางแล้วหรอ อีฮยอนเคยผ่านเส้นทางนั้นมาแล้วดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าการพัฒนาทักษะเหล่านี้ไปถึงระดับกลางนั้นยากแค่ไหน ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับผู้เล่นคนอื่นที่ทำได้เช่นกัน เขาจึงแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง สำหรับการทำอาหาร มันเป็นเพียงกระบวนการที่ยาวนานและน่าเบื่อ ส่วนการตัดเย็บและการตีเหล็ก ถ้าใช้วัสดุที่ดีก็สามารถเพิ่มระดับได้อย่างรวดเร็ว ถึงอย่างนั้น ด้วยการค้าขาย ฉันกำลังเพิ่มระดับทักษะเป็นสองเท่า บางทีผู้เล่นคนนั้นอาจจะทำเหมือนกันก็ได้ แต่ถึงแม้จะใช้การค้าขาย การพัฒนาทักษะเหล่านั้นทั้งหมดก็ยังต้องใช้ความพยายามวัสดุ และเวลาจำนวนมากอีฮยอนแทบไม่อยากเชื่อเลยว่ามีคนอื่นที่เชี่ยวชาญทักษะทั้งสามนี้ไปถึงระดับกลางได้ ชินฮเยมินทำสีหน้าสวยงามและถามอย่างกระตือรือร้น โอ้แล้วคุณได้สัมภาษณ์เขาไหมคะ ท้ายที่สุด ถ้าคุณพบผู้เล่นที่เชี่ยวชาญทักษะทั้งสามนั้นถึงระดับกลาง เขาจะต้องมีเรื่องราวมากมายที่จะเล่าแน่นอน ไม่ครับ น่าเสียดายที่เราทราบเรื่องนี้ช้าเกินไป ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย โดนจูวานพลาดการสัมภาษณ์หรอคะ ครับตอนนั้นผมยุ่งอยู่กับการทำข่าวอีกชิ้น และบอกตามตรง พอได้ยินเรื่องผู้เล่นคนนั้น ผมก็แทบไม่อยากเชื่อเลยครับ กว่าเว็บไซต์จะลงรายละเอียดสิ่งที่เขาทำ ผมก็รีบไปสัมภาษณ์เขา แต่ก็สายเกินไป ผู้เล่นที่ไม่รู้จักคนนั้นในที่สุดก็ทำเสื้อผ้าจากผ้าปริซึมผ้าคุณภาพระดับหนึ่ง ถ้าคุณไม่รู้ แล้วเขาก็หายตัวไปในทิศทางที่ไม่ทราบเสื้อผ้าที่เขาขายในการประมูลได้รับความสนใจอย่างมาก และถูกนำไปทำเป็นวิดีโอตอนนี้มันกำลังแสดงอยู่บนหน้าจอครับ หน้าจอวิดีโอในสตูดิโอเปลี่ยนไปเป็นเมืองใหญ่ในยุคกลาง อาคารสร้างในสไตล์เรเนซองส์ วิหารอันสง่างามและหอคอยสูง อาคารสองและสามชั้นมากมายที่จมอยู่ในสวนสีเขียวอันร่มรื่น ไกลออกไปคุณสามารถเห็นโคลอสเซียม และผู้เล่นจำนวนมากเดินเตร็ดเตร่ตามท้องถนน รวมถึงม้าที่ลากเกวียน ในร้านค้า คุณสามารถเห็นผู้เล่นคนหนึ่งกำลังโต้เถียงกับเจ้าของร้าน และตรงกลางจัตุรัสอันกว้างขวาง การประมูลกำลังดำเนินอยู่ พ่อค้าที่สวมชุดสูทกำลังเสนอขายเสื้อผ้าที่เพิ่มคุณสมบัติที่แตกต่างกันเจ็ดอย่างผู้เล่นจำนวนมากรวมตัวกันรอบพ่อค้าด้วยความ หวังว่าจะซื้อของดีสักชิ้น ราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อีฮยอนรู้จักพ่อค้าผู้ประมูลคนนั้น ใช่นั่นคือมาพัน แล้วผู้เล่นที่พัฒนาทักษะทั้งสามไปถึงระดับกลาง นั่นคือ โลนจูวานกำลังพูดถึงอีฮยอน น่าสนใจว่าเขาจะเป็นลมไปเลยหรือไม่ถ้าเขารู้ว่าทักษะการตกปลา และประติมากรรมของอีฮยอนก็อยู่ในระดับกลางเช่นกัน ก็ฉันไม่ได้เป็นคนจัดการประมูลนี่ เขาคิดว่าภาพบันทึกการประมูลที่พวกเขาใช้ทางทีวีนั้นยอดเยี่ยมมาก ผู้เล่นต่างตื่นเต้น ร้องตะโกน และแย่งชิงไอเทมที่ต้องการกันอย่างชุลมุนชินฮเยมีและอนจูวานก็ยิ่งกระตุ้นความสนใจด้วยการใส่ความคิดเห็นที่เฉียบคม หลังจากวิดีโอจบลง ภาพไอเทมที่มาพันขายก็ปรากฏขึ้น พร้อมราคาที่ขายได้ และรายละเอียดของไอเทม ดูสิเฮเยมิน เสื้อผ้าที่ทำจากผ้าปริซึม ตัดเย็บโดยช่างระดับกลาง น่าทึ่งมาก โดนจูวานชี้ไปที่จอภาพด้านหลังเขาด้วยความอิจฉา เสื้อคลุมหายากทำจากผ้าปริซึม ความทนทาน เศษ หนึ่งร้อยสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบ ป้องกัน ห้าสิบห้า เสื้อคลุมที่ตัดเย็บจากผ้าปริซึมโดยช่างฝีมือระดับกลาง ช่างฝีมือได้ใส่จิตวิญญาณลงในผืนผ้านี้ แม้แต่มอนสเตอร์บางตัวก็ยังลังเลที่จะโจมตีมันด้วยดาบ ข้อกำหนด เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ พลัง แปดสิบ ความคล่องแคล้ว แปดสิบ ผลลัพธ์ ความเสียหายจากลูกธนูลดลง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไฟไม่ส่งผลต่อความทนทานของเสื้อผ้า มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวทมนต์สายฟ้าจะไม่สร้างความเสียหาย อาวุธคือไม่สามารถโจมตีคริสติคอนคุณได้ เพิ่มค่าความรุ่งโรจน์ หนึ่งร้อย ศิลปะเพิ่มขึ้น สิบ ความคล่องแคล้ว บวก สิบ ด้วยการพัฒนาทักษะผ่านการค้าขาย ไอเทมนี้จึงมีความทนทานสูงอย่างไม่น่าเชื่อ การป้องกันก็เหนือกว่าไอเทมอื่นที่ทำจากผ้าดีอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีผลพิเศษถึง เจ็ด อย่าง สำหรับไอเทมธรรมดา อาจมีผลสุ่มสองหรือสามอย่าง แต่ส่วนใหญ่มักจะไร้ประโยชน์ แต่สำหรับไอเทมนี้มีถึง เจ็ด อย่าง และทั้งหมดก็เป็นประโยชน์ สำหรับไอเทมที่ไม่เหมือนใคร อีฮยอนสามารถหามาได้เพียงชิ้นเดียว เช่นเดียวกับประติมากรรมที่สวยงามในสายงานของช่างแกะสลัก สิ่งต่างไม่ได้ออกมาดีเสมอไปเหมือนกับช่างตัดเย็บ หลังจากการประมูล ผู้เล่นคนนั้นก็ไม่ได้กลับมา เมื่อเขาปรากฏตัวผมนอนจูวานจะรีบไปสัมภาษณ์เขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ผมสัญญา อีฮยอนจ้องมองไอ้ขี้โม้ลงตัวเองคนนี้ เมื่อคุณมีชื่อเสียงคุณต้องเตรียมพร้อมสำหรับการปรากฏตัวของทั้งข้อดีและข้อเสียในชีวิตของคุณตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายของ นั่นเป็นข้อดี ผู้คนจำนวนมากขึ้นสนใจคุณและซื้อไอเทมมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากผู้เล่นเริ่มติดตามคุณ พวกเขาก็จะปรากฏตัวและรบกวนการล่าและการทำเควสโดยธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลที่อีฮยอนขอให้มาพันจัดการประมูลให้เขา อาย น่าเสียดายที่เราไม่ได้สัมภาษณ์ แต่ถึงเวลาไปดูเรื่องต่อไปแล้วค่ะกอนจูวานคุณมีอะไรอีกไหมคะ ครับในที่สุด ผมอยากจะพูดถึงการล้อมป้อมโอเดล กินทึบพันทอดเพอริตีป้องกันป้อมจากการรุกรานของกินทึบปันคันได้สำเร็จ คว้าชัยชนะอีกครั้งเป็นขณะนี้ไม่มีกองกำลังใดในภูมิภาคที่สามารถต่อสู้กับกินทึบพันทอดเพอริตีได้อย่างสูสีคาดการณ์ได้ว่าอีกสักพัก ป้อมปราการจะสงบสุขเป็นธรรมดา ราคาจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการทางทหารและการซ่อมแซมจากการป้องกัน จริงด้วยค่ะ ตอนนี้ฉันยังได้ยินเสียงบ่นจากพวกไม่พอใจอยู่เลยค่ะ ช่วยไม่ได้ครับ ภาษีถูกกำหนดโดยผู้ที่ครอบครองโอเดล ถึงกระนั้น แม้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้น ผมก็มั่นใจว่าพ่อค้าและนักล่าจำนวนมากจะยังคงมาเยือนปราสาทแห่งนี้ ตอนนี้ มาดูวิดีโอการต่อสู้กันครับ หน้าจอเปลี่ยนไปอีกครั้ง ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างกินดึกเพื่อแย่งชิงป้อมโอเดน เห็นได้ชัดว่านักเวทพยายามบันทึกภาพขณะที่เขาลอยอยู่บนท้องฟ้า เพื่อพยายามจับภาพขณะทั้งหมดของการต่อสู้ และเขาก็ทำสำเร็จ การต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าผู้ชม การโจมตีระลอกแล้วระลอกเล่ากระแทกกำแพงป้อม และผู้ป้องกันค่อยต้องถอยร่น ดูเหมือนว่าการต่อต้านกำลังจะพังทลาย แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้น ผลของการต่อสู้คือผู้ป้องกันชนะ กินดึกประทอดเพอริตี ทั้งหมดเป็นเพราะภายในป้อม พวกเขาแบ่งกำลังและสามารถป้องกันตัวเองได้ตลอดทั้งวัน จนกระทั่งการล้อมไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ ในการต่อสู้ที่เกี่ยวข้อง อีฮยอนที่กำลังดูการต่อสู้บนหน้าจออย่างสนใจ ได้ปิดทีวีไปแล้ว เขาอาบน้ำและกลับไปนอนในแคปซูล อีฮยอนล็อกอินเข้าสู่ Royal Road เขายังคงอยู่ภายในกำแพงป้อมโอเดล เมื่อการล้อมสิ้นสุดลง เขาก็ออกจากเกมทันที ดังนั้นจึงกลับมาที่เดิม ตรงทางเข้า ผู้คนจำนวนมากเดินเตร็ดเตร่อยู่แถวนั้น ในระหว่างการล้อม ผู้เล่นธรรมดาไม่สามารถเข้าไปในกำแพงป้อมได้ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนจึงพยายามตามให้ทัน ได้ยินไหม พวกเขาว่าผู้เล่นบักเอเลเวลสามร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ เออ กินเดอเฮอร์เมสนี่โชคดีจริงๆ พวกเขาว่าจำนวนผู้เล่นที่มาเยือนอาณาจักรฮาเวนเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยนะ อืมมบางทีเราควรไปเยือนอาณาจักรฮาเวนบ้างไหม นายว่าไง เออ น่าสนใจดีนะ ผู้เล่นจำนวนมากพูดคุยกันอย่างสนใจเกี่ยวกับข่าวล่าสุดของ Royal Rose สำหรับพวกเขา เกมได้กลายเป็นโลกที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่จริงบักเอก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จสำหรับคนเหล่านี้ เขาได้รับการยกย่องเหมือนกษัตริย์ หรือแม้แต่คนดังระดับโลก หากมีคลิปจากการต่อสู้ของเขา ก็จะถูกดาวน์โหลดโดยเกมเมอร์นับล้านทันที เช่นเดียวกับเกมออนไลน์อื่นกระบวนการทั้งหมดของเกมขึ้นอยู่กับคุณสมบัติมากมาย และเทคนิคการต่อสู้ของผู้เล่นสิ่งสำคัญคือผู้คนสามารถแสดงทักษะในการรวมความสามารถ เพื่อต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้แน่นอน ยิ่งทักษะของคุณสูงขึ้น ก็ยิ่งไม่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติของการต่อสู้ในโลกจริงน้อยลง แต่เกมก็สนุกที่จะเข้าไปต่อสู้ เพราะยิ่งคุณก้าวหน้าไปมากเท่าไหร่ ศัตรูของคุณก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นและมอนสเตอร์ก็จะยากขึ้น ดังนั้น ผู้เล่นระดับสูงจึงได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้เล่นทั่วไป ผู้เล่นที่กำลังพูดคุยเกี่ยวกับปักเอกล่าวคำอำลาและแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว ขณะที่วีไปที่ร้านค้าปลีกแห่งหนึ่ง หารายละเอียดนักบวชเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป จ่ายให้ผู้เล่นระยะไกล นักเวทหรือนักธนู ซื้อดาบที่เหมาะกับผู้เล่นเลเวลสองร้อยสิบ มีผลพิเศษด้วย บริเวณนั้นกลับมาเสียงดังอีกครั้ง หลังจากการต่อสู้ ผู้เล่นจำนวนมากกลับสู่ชีวิตปกติ รวมกลุ่มกัน พูดคุย และซื้อขาย ตอนนี้วีมีเลเวลสองร้อยสามสิบแล้วด้วยการฆ่าผู้เล่นจำนวนมากในการต่อสู้ เขาจึงได้รับเลเวลใหม่สองเลเวล แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีเช่นนั้นผู้เล่นจำนวนมากเสียชีวิตและในทางตรงกันข้าม ก็เสียค่าประสบการณ์และกำลังรีบเร่งที่จะตามให้ทันวีทุ่มแต้มสิบแต้มที่ได้รับจากเลเวลไปที่ความคล่องแคล่ว ขณะที่เขาเข้าไปในร้าน ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาวีหลงใหลในการพัฒนาทักษะช่างฝีมือของเขามากเกินไป ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจไอเทมที่อาจมีประโยชน์ในการต่อสู้ เจ้าของร้านเป็น เอ็น พี ซี ประเภทแข็งแกร่งมีรอยแผลเป็นน่าเกลียดบนใบหน้าซึ่งอาจเป็นผลมาจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของป้อมปราการเขาทักทายผู้มาเยือนอย่างมีความสุข มองหาอะไรอยู่เหรอ ฉันต้องการไอเทม เครื่องปรุงรส สมุนไพร และผ้าพันแผล ดีนี่คือไอเทมยาและสมุนไพรบางส่วน อย่างที่คุณเห็น แตกต่างจากเมืองหรือปราสาทอื่นไม่มีร้านขายอาหารแยกต่างหาก ดังนั้นอาหารสมุนไพรและผลิตภัณฑ์อื่นจึงถูกขายในที่เดียวกัน อย่างไรก็ตาม มีร้านค้ามากมายที่ขายอาวุธและชุดเกราะ สมุนไพรสีแดงซาเรตา ใช้แล้วหมดไป สองเงิน สมุนไพรที่ช่วยรักษาบาดแผล สมุนไพรสีน้ำเงินไซลอน ใช้แล้วหมดไป สีเงิน สมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูสติปัญญา เป็นส่วนผสมในอาหาร ช่วยเพิ่มอัตราการฟื้นฟูมานา การต่อสู้ที่นองเลือดเพื่อโอเดนครั้งนี้ไม่ได้สูญเปล่า ในร้านนี้มีสมุนไพรมากมาย และบางชนิดก็หายากมากวีซื้อสมุนไพรแต่ละชนิด สองร้อย ชิ้นฮิลับมีส ได้เย็บผ้า ผ้าพันแผล และอาหาร มันไม่ได้แพงอย่างที่คิด อันที่จริง ราคาที่ป้อมเคยสูง แต่เพื่อเป็นเกียรติแก่ชัยชนะ ผู้เล่นที่ต่อสู้ในฝ่ายชนะจะไม่เสียภาษีในร้านค้าหรือสินค้าเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์โบนัสสำหรับผู้ชนะในการต่อสู้ที่นองเลือดที่สุด เมื่อวีทำธุระเสร็จ เขาก็ออกจากกำแพงโอเดล จุดหมายปลายทางของเขาคือถ้ำที่ใกล้ที่สุด ถ้ำบาดรา กลุ่มนักเวทนำโดยซอนลอน ในชุดคลุมสีน้ำเงินพลิ้วไหว เขารอการมาถึงของศัตรู กลับไปเร็วเข้า แล้วเตรียมตัวให้พร้อม ซอนลอนตะโกน เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและตื่นเต้น แต่กลุ่มก็แค่คลิกลิ้น ไอ้หมอนี่มันบ้าชัด แค่นั้นยังไม่พอ เขาแค่อยากจะอวดต่อหน้า อย่างไรก็ตาม นี่คือเวลาที่ต้องปล่อยวางความคิดทั้งหมด โจรบาตูถูกกองทหารศัตรูไล่ตาม และกำลังเข้าใกล้ตำแหน่ง นักธนูที่มองเห็นได้ไกลที่สุดให้ข้อมูลเกี่ยวกับกำลังพล ศัตรูกำลังมา มากกว่า สี่สิบ คน เยี่ยมมาก บาตูทุกคนเตรียมพร้อมโจมตี ตามคำสั่งของซอนลอน นักเวทเรียงแถวและเตรียมเวทมนต์ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มร่ายอย่างต่อเนื่อง โจมตี จงพวยพุ่งเปลวเพลิงแห่งความโกรธเกรี้ยว พายุเพลิง การซุ่มโจมตีที่วางแผนไว้อย่างดีได้ผลลัพธ์แรก มอนสเตอร์บาตราอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วภายใต้การโจมตีด้วยเวทมนต์มากมาย แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ซอนลอนสั่งให้กลุ่มเริ่มการโจมตีชุดที่สอง นักธนู ระดมยิง นักธนูจำนวนน้อยปล่อยลูกธนูจำนวนมากจนศัตรูไม่สามารถเข้าประชิดตัวพวกเขาได้มอนสเตอร์ค่อยถูกผลักดันกลับไป ผู้เล่นบางคนใช้ลูกธนู stun ซึ่งทำให้การเคลื่อนที่ของศัตรูช้าลงไปอีก ในช่วงเวลานี้ นักเวทเตรียมเวทมนต์ใหม่และต่อสู้อีกครั้ง เปลวเพลิงแห่งความโกรธของข้า จงสะท้อนความรู้สึกของข้าและกลายเป็นกำแพงขวางทางศัตรูของข้า กำแพงเพลิง แม่ธรณี จงหยุดยั้งผู้ใหม่คู่ควรที่ย่ำยีพื้นดินของเจ้าโคลน พื้นถ้ำลื่น และทหารบาตราเริ่มล้มลงขณะที่กำแพงเพลิงกลิ้งเข้าใส่พวกเขา อากก แอก ร้อน คอฉัน แต่การต่อสู้ยังไม่จบ นอกเหนือจากนักเวทแล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ยังมีการต่อสู้ระยะประชิดอีกด้วย หลังจากการโจมตีด้วยเวทมนต์และการระดมยิงสองครั้ง พลังชีวิตของมอนสเตอร์ลดลงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบำแห่งความตาย ท่ามกลางนักรบที่กำลังต่อสู้ เด็กสาวคนหนึ่งบุกว่าผ่านไปพร้อมกับมีดสั้นสองเล่ม ราวกับผีเสื้อ เธอโฉบเฉี่ยวระหว่างคู่ต่อสู้และโจมตีทหารของบาดรา อย่างชัดเจนเธอได้ดึงดูดความสนใจของเพศชายด้วยรูปลักษณ์และการเคลื่อนไหวที่สง่างามของเธอ นั่นคือฮวารยอง เมื่อฮวารยองบุกว่าผ่านไปด้วยการเต้นรำของเธอ ศัตรูได้รับบาดแผลฉกรรจ์ นอกเหนือจากการเต้นระบำแล้วบูบิบูบียังเป็นการเต้นรำเพื่อการต่อสู้ด้วย สวยงาม สุดยอด เมื่อฮวารยองเริ่มเต้นรำโซลอนและนักเวสก็ลืมเรื่องการต่อสู้ทันทีและชื่นชมการเคลื่อนไหวของเธอการเต้นรำ เปลี่ยนฮวารยองจากเด็กสาวที่สวยงามให้กลายเป็นเทพธิดาที่งดงาม กลุ่มของโซลอนกลายเป็นแฟนคลับของความงามอันน่าทึ่งนี้ในเวลาอันรวดเร็ว ฮวารยองสู้นะ ว้าวเธอเพิ่งขยิบตาให้ฉันด้วย ไม่ไม่ใช่ให้แก ให้ฉันต่างหาก กรีดโง่ นักเวสโยนผ้าคลุมออกและเข้าตะลุมบอนกัน หัวหน้าหน่วยซอนลอนต้องแยกพวกเขาและนำระเบียบกลับมา แต่ความงามของเด็กสาวได้จับใจเขาไปแล้ว ในขณะที่ทุกคนยืนจ้องมองฮวารยองด้วยความทึ่ง ผู้มาใหม่ในหน่วยอีกคนหนึ่งคือเซเฟอร์กำลังต่อสู้กับมอนสเตอร์ ตกปลาเหล็ก เขาใช้สายเหล็กพันธนาการและทำให้ศัตรูสับสน ก่อนจะจับกุมพวกมันด้วยการเหวี่ยงทุ่มนรก เซเฟอร์ นักตกปลาผู้แข็งกร้าว เมื่อเขาเข้าใกล้ศัตรูสองสามคน เขาก็โจมตีด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วราวสายฟ้า เมื่อเหยื่อติดเบ็ดพวกมันแล้ว เขาก็เหวี่ยงพวกมันลงนรก เหยื่อล่อ ภายใต้ผลของความสามารถของเขา มอนสเตอร์ถอยร่นจากบาตรา ขณะที่เซเฟอร์เหวี่ยงสายเบ็ดเพื่อล่อเหยื่อเพิ่มเติม หลังจากที่กลุ่มโจมตีทั้งหมด มอนสเตอร์บาตราแทบไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่ ดังนั้นหลังจากนั้นไม่นาน เซเฟอร์และฮวารยองก็จัดการพวกมันทั้งหมด คุณได้รับค่าประสบการณ์ สามจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้ครั้งเดียว ซอนลอนและสมาชิกทุกคนในกลุ่มของเขาได้รับค่าประสบการณ์ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การล่า อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ป้อมโอเดลดึงดูดความสนใจจากกิลด์ต่างมากมาย บริเวณรอบป้อมเต็มไปด้วยดันเจียนต่างและมอนสเตอร์ส่วนใหญ่ในนั้นให้ค่าประสบการณ์ต่อการฆ่าจำนวนมาก ในทวีปแวร์ซาย คุณสามารถพบพื้นที่ล่าที่ดีเช่นโอเดลและพื้นที่ที่ไม่ดีซึ่งคุณได้รับค่าประสบการณ์น้อย มอนสเตอร์แข็งแกร่งเกินไป และของดรอปไร้ค่า ซอนลอนเดินไปหาฮวารยองด้วยน้ำเสียงหวานเจี๊ยบ และบอกเธอว่า ฉันเห็นผีเสื้อมากมายที่ทำให้ฉันหลงใหลขณะที่พวกมันบินอยู่ตรงหน้า แต่ผีเสื้อที่สวยที่สุดในบรรดาทั้งหมดตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ฮวารยอง ฉันไม่ต้องการอะไรแบบนั้น ไม่อย่าอายไปเลย เธอควรภูมิใจในการเต้นรำของเธอ ฮวารยอง แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้ยินคำชมที่คล้ายกับซอนลอน และเธอจำได้และรู้ว่าอะไรกำลังจะตามมา อาจจำได้ไหม ฉันเคยบอกเธอไปแล้ว ฉันอยู่ในกินทึกมาวารอด กินทึกของเรามีถ้ำบาตรา ดังนั้นถ้าเธอเข้าร่วมกับเรา เธอจะได้รับค่าประสบการณ์มากมายเสมอ ดันเจียนที่น่าดึงดูดที่สุดเกือบทั้งหมดในรอยัลโรดอยู่ในความครอบครองของกินทึกเพื่อสิทธิ์ในการจับมอนสเตอร์ และฆ่าบอสหน้าถ้ำอย่างต่อเนื่อง การต่อสู้เล็กในท้องถิ่นจึงเกิดขึ้น ท้ายที่สุด เจ้าของดันเจียนจะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการฆ่ามอนสเตอร์ แม้ว่าการต่อสู้เพื่อแย่งชิงดันเจียนนั้นเกิดขึ้นน้อยมากเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างกินตึกทั้งหมด ในรอยัลโรชตัวอย่างเช่น กินทึกมาวอดเข้าร่วมในการต่อสู้ที่ป้อมโอเดม โดยอยู่ฝ่ายพรทอดเพอริตี ซึ่งทำให้พวกเขาได้ครอบครองดันเจียนบาตรา ดังนั้น หากใครพยายามที่จะเข้าครอบครองดันเจียน พวกเขาไม่เพียงแต่จะต้องต่อสู้กับกินทึกมาวรอดเท่านั้น แต่ยังต้องต่อสู้กับพันธมิตรอื่นของพรทอดเพอริตีอีกด้วย โอ้แย่ ฮาวารยองพึมพำกับตัวเองอย่างไม่พอใจ หลังจากที่มาพันสร้างความเชื่อมโยงไปยังเมืองใหญ่ทั้งหมดของอาณาจักร ซึ่งเป็นการเพิ่มเลเวลให้เขาเขาจึงสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นและไม่ต้องการการคุ้มครองจากฮวารยองอีกต่อไปเป็นผลให้เขาค่อยส่งสัญญาณอ่อนโยน และในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเดินทางด้วยตัวเอง และแล้วมันก็เกิดขึ้น หลังจากสำรวจสหราชอาณาจักรบริตันได้สองสามวัน เธอก็ไปยังอินสแตนบาตรา อินสแตน เท่ากับ ดันเจียนทับอีเวนต์ ทำเลที่ตั้งดีมาก มอนสเตอร์ให้ค่าประสบการณ์มากมาย และเธอต้องต่อสู้ด้วยตัวเองต่อมาการเต้นรำของเธอเริ่มดึงดูดความสนใจของผู้เล่นคนอื่น และหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ชวนเธอเข้าร่วมกลุ่ม ดังนั้นสองสามวันต่อมา เธอจึงอยู่ในกลุ่มของซอนลอน โดยทั่วไป เธอพอใจ มีเพียงตอนนี้เท่านั้นที่มันอยากขึ้น ซอนลอนไม่อยากปล่อยเธอไป ฮวารยองชอบพูดคุยกับผู้คนใหม่และน่าสนใจ แต่เนื่องจากการเต้นรำของเธอนั้นสวยงามมาก เธอจึงมักจะพบคนอย่างซอนลอน หากฮวารยองเข้าร่วมกลุ่มอื่น เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดการล่า ขัดขวางตัวเองเข้าไปในปาร์ตี้ เสียเวลาด้วยการพูดคุย หรือแม้แต่โจมตีคริสติคอนด้วยเวทมนต์และจงใจพาฮวารยองออกไป โดยทั่วไป เขาทำตัวเหมือนเด็กเหลือคอ แต่เนื่องจากกินทึกเมารอดมีอิทธิพลอย่างมากต่อพวกเขา จึงไม่มีใครบ่น ซอนลอนจึงเปลี่ยนกลยุทธ์และตัดสินใจพูดอีกครั้ง ถ้าเธอออกจากกลุ่มฮวารยองเธอจะต้องล้มเลิกความคิดที่จะล่ากับกินเดอร์ของฉัน ทุกคนจะหลีกเลี่ยงฮวารยอง เธอต้องล่าในกลุ่มของซอนลอนสิ่งเดียวที่ปลอบใจเธอได้คือเธอสามารถเข้ากันได้ดีกับผู้มาใหม่ในกลุ่มอีกคนหนึ่ง คือเซเฟอร์พวกเขามักจะพูดคุยกัน และเธอชอบผู้ชายคนนี้ แม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเธอมาก และเขายังฟังเธอเมื่อเธอพูดด้วย สายฟ้า ซิกแซก ซินโฟผูกเท้าพวกมันไว้ กลุ่มของซอนลอนต่อสู้กับมอนสเตอร์แห่งบาตรา ถ้ำเต็มไปด้วยมอนสเตอร์ กลุ่มไม่ต้องขยับเขยื้อน พวกเขาแค่รอให้โจรของพวกเขาบาตูล่อกลุ่มศัตรูใหม่เข้าไปในการซุ่มโจมตี กลุ่มนักธนูและนักเวท ผู้ที่เข้าสู่การต่อสู้เป็นกลุ่มแรกคือนักเวท ซึ่งใช้เวทมนต์ลดพลังชีวิตของคู่ต่อสู้อย่างมาก ขณะที่พวกเขากู้คืนมานาและเริ่มร่ายเวทมนต์ใหม่ นักธนูก็เข้าร่วมการต่อสู้พวกเขายิงมอนสเตอร์และชะลอการเคลื่อนที่ ขณะรอการโจมตีครั้งต่อไปของนักเวท จากนั้นในช่วงท้ายของการต่อสู้ ก็มาถึงการต่อสู้ระยะประชิดฮวารยองและเซเฟอร์ โดยทั่วไปทุกอย่างถูกวางแผนไว้และให้นักเวทโจมตีอย่างต่อเนื่อง โดยปกติ ทีมอื่นจะนำนักเวทเข้าไปในถ้ำเพียงสองหรือสามคนเท่านั้น เนื่องจากพวกเขาต้องทำงานในพื้นที่ที่คับแคบอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ในกลุ่มของซอนลอน มีนักเวทถึงแปดคน ต่อสู้ พักผ่อน ต่อสู้ พักผ่อน หลังจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์แต่ละครั้ง ซอนลอนให้พวกเขาพักผ่อน นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาเบื่อที่จะได้รับค่าประสบการณ์ไม่พวกเขารอจนกว่านักเวทจะสามารถฟื้นฟูมานาและเริ่มต้นใหม่ได้ทั้งหมด ดังนั้นณขณะนี้ ดูสิมอนสเตอร์ตัวสุดท้ายดรอปชุดเกราะเงิน ว้าว พวกนายว่าไง ให้ฮาวารยองดีไหม ซอนลอนอุทานด้วยความตื่นเต้น แน่นอน ถ้าซอนลอนตัดสินใจอย่างนั้น ก็ให้เธอไปเถอะ ผู้เล่นแสดงความยินดีในการสนับสนุนการตัดสินใจของหัวหน้าปาร์ตี้ แต่เฉพาะภายนอกเท่านั้น ลึกแล้วพวกเขาก็โกรธเคือง ก็เหมือนกับเมื่อก่อนกับนางระบำนั่นแหละ เวรเอ้ย แล้วมันก็ถึงตาฉันเก็บของด้วย ฮึมแล้วตอนนี้เราต้องให้ของดีทั้งหมดกับเธอเหรอ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะหงุดหงิดแค่ไหน ผู้เล่นก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของซอนลอน ในถ้ำบาตรามันยากที่จะหาปาร์ตี้อื่นแบบนี้ที่พวกเขาจะได้รับค่าประสบการณ์มากมายขนาดนี้ เช่นเดียวกับคนอื่นฮวารยองได้รับค่าประสบการณ์ของเธอ แต่เนื่องจากงานส่วนใหญ่ดำเนินการโดยนักเวท เธอจึงรู้สึกไม่พอใจอย่างมากในตอนท้าย ค่าประสบการณ์ของฉันกำลังเพิ่มขึ้น แต่เมื่อไหร่ฉันจะได้ล่าเสียที ด้วยความสงสัย เธอหันไปหานายทหารคนหนึ่งในกลุ่ม เดฟรอน ถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่มันเป็น และเราไม่ได้ใช้ความสามารถของเรา เราก็จะไม่แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหม คือ ความไม่เข้าใจปรากฏบนใบหน้าของเดฟรอน จากนั้นเมื่อคิดทบทวน เธอก็ถามคำถามอื่น แล้วทักษะของเราล่ะ ก็เราต้องการมันเพื่อเออพัฒนา ใช่แล้ว แล้วเราก็กำลังล่าในกลุ่ม เราได้เลเวลใหม่ แต่ความสามารถของเราไม่เติบโต เห็นได้ชัดว่าฮวารยองกังวลมาก และเดฟรอนก็ถามด้วยความประหลาดใจ แน่นอน มีคนอย่างเธอ ฮวารยอง ที่กังวลเรื่องการพัฒนาทักษะ แต่ในกรณีนี้ เธอไม่ควรได้เลเวลมากขึ้นหรอ ก่อนอื่นเธอต้อง level up เข้าร่วมกลุ่มที่แข็งแกร่ง และได้รับค่าประสบการณ์ แต่ในกรณีนี้ ในที่สุดเราก็จะอ่อนแอกว่าผู้เล่นคนอื่นโดยไม่ได้พัฒนาความสามารถของเรา ฮวารยองเพิ่งจำได้ว่าเธอเดินทางกลับมาพันอย่างไร และปกป้องเกวียนที่บรรทุกสินค้าด้วยการเต้นรำ บางครั้งเธอต้องเต้นรำเป็นเวลาหลายชั่วโมงและพัฒนาเทคนิคอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเธอเห็นสีหน้าประหลาดใจของเดฟรอน เธอจึงถาม ทุกคนทำแบบนี้หรอ ใช่ไหม แน่นอน การล่าทั้งหมดที่คุณทำ อะไรทำให้คุณเลือกแบบนั้น ฮวารยอง ก่อนอื่นคุณต้องเพิ่มเลเวลอย่างรวดเร็ว จากนั้นคุณค่อยพัฒนาทักษะอื่น กลุ่มของซอลลอนเข้ากับคำพูดของเดฟรอนได้อย่างลงตัวทุกคนพยายามเพิ่มเลเวลให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้โดยไม่สนใจเทคนิคของตนเองเนื่องจากนักเวทได้รับการฝึกฝนเพื่อพลังโจมตี ดังนั้นสำหรับส่วนที่เหลือ พวกเขาจึงได้รับเพียงค่าประสบการณ์เท่านั้น แต่นักเวททั้งหมดไม่ได้โชคดีเช่นนั้น ในการต่อสู้ พวกเขาไม่ได้รับความเสียหาย ดังนั้นการเติบโตของเลเวลโดยไม่เพิ่มการป้องกันและความแข็งแกร่งทำให้พวกเขากลายเป็นปืนใหญ่แก้วสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงจากข้อเท็จจริง ที่ว่าปาร์ตี้ต่อสู้กับศัตรูที่อ่อนแอเท่านั้นแม้ว่าจะมีจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับกลุ่ม มันเป็นการต่อสู้ที่เงียบสงบและรีบร้อนน้อยมาก